ยังอยู่ที่ความเคลื่อนไหวของกีฬาฟุตบอลนะครับมาดูความเคลื่อนไหวก่อนศึก ไทยแลนด์ ซูเปอร์ คัพ สองพันสิบเจ็ด กันบ้างนะครับโรเบิร์ต เทรลนะครับผู้บริหาร Trail International School นะครับและ Trail Sport พร้อมด้วยเครก อาลาไดส์นะครับลูกชายแท้ๆของแซม อาลาไดส์นะครับมาเป็นตัวแทนของสโมสรคริสตัลพาเลซเดินทางเข้าตรวจเช็คราชมังคลากีฬาสถานนะครับสนามที่จะใช้ทำการแข่งขันรายการ ไทยแลนด์ ซูเปอร์ คัพ สองพันสิบเจ็ด โดยเข้ามาเช็คสนามเมื่อช่วงเช้าที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับ สำหรับศึก ไทยแลนด์ ซูเปอร์ คัพ สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี จัดขึ้นโดย Trail International School และ Trail Sport นะครับซึ่งเป็นการนำทีมจากลีกเยาวชนของอังกฤษรวมถึงสกอตแลนด์นะครับนำโดย Crystal Palace West Bromwich Albion Bolton Wanderers และ Dundee United นะครับร่วมกันแข่งขันกับทีมอันดับที่ หนึ่ง ถึง สาม ของศึกฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติ หรือ Thailand Youth League สองพันสิบเจ็ด และจะลงทำการแข่งขันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ด้านผู้บริหารของ Trail International School นะครับเปิดเผยนะครับว่าการตรวจสอบสนามในวันนี้นะครับทาง Craig Allardyce ค่อนข้างพอใจกับสนามแข่งขันนะครับขณะที่วัตถุประสงค์การจัดแข่งขันแมตช์นี้เนื่องจากต้องการให้ความสำคัญกับฟุตบอลเยาวชนและอยากให้เยาวชนไทยนะครับได้เจอกับมาตรฐานการของฟุตบอลนะครับเยาวชนจากต่างประเทศรวมถึงเป็นการวางรากฐานที่ดีให้กับเยาวชนไทยเพื่อจะก้าวไปถึงฟุตบอลโลกในอนาคตนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีการเพิ่มโควต้าทีมที่จะได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอีกด้วยทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยจะยิ่งมีโอกาสเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ก็ถือเป็นการวางรากฐานล่วงหน้าเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแน่นอนต้องยอมรับนะครับว่าระดับเยาวชนของทีมในอังกฤษ
ครับ
ค่อนข้างดี
สูงมากทีเดียว
ซึ่งมาเตะกับไทยแบบนี้เนี่ยนักเตะเยาวชนไทยเองอาจจะสู้ไม่ได้แต่ที่ได้แน่ๆก็คือเรื่องของประสบการณ์นั่นเองนะครับ
ครับ ประสบการณ์